กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอะ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ําวันละสี่ห้ารอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ามันมันมันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉีด่ติดติดผัดขัดฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับครับผมปืนนะครับ่มีอาชีพขับรถส่งของนะครับมีเป็นอาชีพเซลแมนน่ะแหละขับรถนานๆนะครับมันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับเป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับเพื <RE J S> ่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับเป็นกาแฟโดบิโอ ทานมากล่องที่3ามแล้วแหละนะครับอ,อยากจะเกินนําว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้กลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอะ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละสี่ห้ารอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้าม,ม,มันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉี่ติดๆขัดๆฉีๆฉๆฉ่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับฉี่แต่ละครั้งเนี่ยหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับกลางคืนทําให้ผมหลับสนิทยันเช้าเลยล่ะทุกวันนี้นะครับแล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวยแล้วก็กับปรีกระเปา่าเข้าพบปะลูกค้านี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ง่วงเหงาเ h านอนเวลาขับรถขับลานะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับเ่านที่มีอาการคล้ายผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี้ไม่ใส่มันเหมือนฉี้ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ปโ,โอตัวนี้ลองดูนะครับจะท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลยนะครับขอบคุณมากอีครั้งหนึ่งนะครับ